ปปช.เองก็มีการเผยภาพข่าวจับกุมพนักงานที่ดินค่ะที่มีการเรียกรับเงินรางวัลพร้อมกับของกลางเงินสดอีกกว่า 100,000 บาทค่ะ ที่สถานีตำรวจภูธรเมืองปัตตานี-ปปช.และปปท.รวมแถลงข่าวการจับกุมนายฟาริกศรีดานุเดชค่ะนักวิชาการที่ดินชำนาญการหัวหน้างานนิติกรรม2สำนักงานที่ดินจังหวัดปัตตานีหลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนว่ามีการเรียกเงินเพื่อแลกเปลี่ยนกับการอนุมัติขอแบ่งแยกโฉนดที่ดินหมู่บ้านจัดสรรจำนวนเงิน 120,000 บาททางเจ้าหน้าที่จึงได้วางแผนเข้าจับกุมแล้วก็ประสานกับผู้เสียหายแกล้งนำเงินสดจำนวน 120,000 บาทไปมอบให้กับนายฟาริกตามที่นัดหมายไว้โดยเจ้าหน้าที่ได้สุ่มกำลังอยู่รอบบริเวณกระทั่งมีการส่งมอบเงินเรียบร้อยเจ้าหน้าที่จึงได้แสดงตัวจับกุมบริเวณห้องรับประทานอาหารของสำนักงานที่ดินแจ้งข้อกล่าวหาต่อนายฟาริกความผิดฐาน 1 เป็นเจ้าพนักงานเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด 2 เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ทุจริตโดยมิชอบและ 3 เป็นเจ้าพนักงานของรัฐเรียกรับหรือยอมรับทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใดสำหรับตนเองเจ้าหน้าที่จึงนำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมายเบื้องต้นนายฟาริกให้การปฏิเสธโดยอ้างว่าเป็นเงินที่รับไปจริงแต่คิดว่าไม่ได้เป็นการกระทำความผิดค่ะ
สำหรับพฤติกรรมนะคะกองบังคับการป้องกันปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบก็ได้รับเรื่องจากผู้เสียหายนะคะว่าได้จัดสร้างโครงการหมู่บ้านจัดสรรมิตรภาพบ่อทองตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกมีการขอรังวัดเพื่อแบ่งแยกโฉนดที่ดินประกอบการขายให้เป็นไปตามระเบียบต่อมาค่ะผู้เสียหายก็ได้ติดต่อเจ้าพนักงานทะเบียนสำนักงานที่ดินจังหวัดปัตตานีแต่ว่าถูกเจ้าหน้าที่ขอค่าดำเนินการแบ่งแยกโฉนดที่ดินจำนวน8แปลงแปลงละ 15,000 บาทคิดเป็นเงิน 120,000 บาทโดยนัดผู้เสียหายให้นำเงินมามอบให้กระทั่งถูกเจ้าหน้าที่เข้าจับกุมได้ค่ะ